ใครที่เป็นริดสีดวงทวารลองสูตรน้ำผักผลไม้สกัดเย็นสูตรนี้ดูครับ บางคนถึงกับบอกว่าหายกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ จาก juicerclub.co.th ใครที่เป็นริดสีดวงทวารคงทราบดีนะครับว่าทรมานขนาดไหน วันนี้ผมมีน้ำผักสกัดเย็นเพื่อบรรเทาอาการริดสีดวงทวารจากข้อมูลบางท่านทานน้ำคั้นจากผักชนิดนี้แล้ว อาการริดสีดวงทวารบรรเทาลงไปเยอะเลยครับ หรือบางท่านกำลังจะไปผ่าตัดได้ทานน้ำคั้นจากผักชนิดนี้ไปสักระยะหนึ่ง อาการทุเลาลงถึงขั้นไม่ต้องไปผ่าตัดเลยก็มีครับ ในประเทศอินเดียมีการแนะนำให้ดื่มน้ำคั้นจากผักชนิดนี้ เพื่อบรรเทาอาการริดสีดวงทวารด้วยครับ ผักชนิดนั้นก็คือหัวไชเท้านั่นเอง หลายท่านคงรู้จักหัวไชเท้ากันดีอยู่แล้วนะครับ เรามารู้จักสรรพคุณหัวไชเท้าเพิ่มเติมกันสักนิด หัวไชเท้าอยู่ในวงเดียวกับตระกูลกะหล่ำ ภาษาอังกฤษเรียกว่าไดคอน มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่น เราจึงไม่แปลกใจเลยว่าเมื่อเราไปรับประทานอาหารญี่ปุ่น มักจะมีเครื่องเคียงที่เป็นหัวไชเท้าอยู่เสมอๆ น้ำหนักหัวไชเท้า 100 กรัม มีสารอาหารที่สำคัญ 4 อันดับดังนี้ครับ อันดับ 1 วิตามินซี 36.68% อันดับ 2 โฟเลตหรือวิตามิน B9 มี 7.10% อันดับ 3 โพแทสเซียม 6.50% อันดับ 4 ทองแดง 5.62% ครับ นอกจากนี้ยังมีวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆอีก เช่น แมกนีเซียม แคลเซียม คาร์โบไฮเดรต ไฟเบอร์ และโปรตีน หลายท่านคงสงสัยว่าทำไมรับประทานหัวไชเท้าแล้วถึงช่วยในเรื่องของริดสีดวงทวาร มีผลงานวิจัยที่เทียบเคียงได้ก็คือ มีการทดลองในหนูทดลองโดยใช้สารสกัดเมล็ดหัวไชเท้า พบว่าช่วยบรรเทาและป้องกันอาการลำไส้อักเสบเรื้อรังได้ ให้ผลการป้องกันความเสียหายของลำไส้ได้ดีใกล้เคียงกับยาเมซาลาซีน ซึ่งเป็นยารักษาโรคลำไส้อักเสบ ลดอาการบวมในลำไส้ใหญ่ เช่นถ่ายเป็นเลือด การใช้สารสกัดดังกล่าวให้ผลดีทั้งอาการที่เกิดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันและกระบวนการอักเสบในลำไส้เลยครับ สอดคล้องกับตำราจีน หัวไชเท้าเป็นยาเย็น แต่มีฤทธิ์เผ็ดร้อน มีประโยชน์อย่างมากต่อการทำงานของปอด กระเพาะ ลำไส้ใหญ่ ช่วยอาการท้องอืดเฟ้อ ท้องผูกยังมีการศึกษาในต่างประเทศอีกหลายงานวิจัย เช่น สารที่ได้จากการสกัดหัวไชเท้ามีฤทธิ์ในการ ต้านเชื้อแบคทีเรีย เมื่อเราได้หัวไชเท้ามาแล้ว เราก็ต้องมาทำความสะอาด โดยใช้แปรงขัดนะครับ ขัดแบบน้ำไหลผ่านครับ เพื่อให้สิ่งสกปรกเนี่ยเขาออกไป มากที่สุด เพราะหัวไชเท้าเนี่ยเป็นหัวอยู่ใต้ดินครับ หั่นส่วนที่ไม่ต้องการออกไปครับ หัวไชเท้าเป็นหัวที่อยู่ใต้ดิน ถึงแม้เราจะล้างทำความสะอาดด้วยวิธีขัด แต่ก็ยังมีสิ่งสกปรกติดอยู่ เราต้องปลอกเอาเปลือกนอกออกไปครับ รอยตำหนิหรือว่ารอยลากที่เข้าไปในเนื้อ เราก็ต้องเฉือนทิ้งให้หมดนะครับ ลองมาชั่งน้ำหนักดูครับว่าหัวไชเท้าหัวนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่ 272 กรัมครับ ในครั้งนี้ผมต้องการ เนื้อหัวไชเท้าเนี่ย100 กรัม เราจะดูว่าได้น้ำประมาณเท่าไหร่ ผมจึงต้องหั่นหัวไชเท้าออกเป็นชิ้นๆนะครับ ส่วนที่เหลือของหัวไชเท้าเนี่ยเราก็ใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้อย่าให้อากาศเข้านะครับ ปริมาณที่แนะนำในการดื่มน้ำหัวไชเท้าสกัดอยู่ที่ประมาณ 30-90 ซีซีนำหัวไชเท้ามาใส่เครื่องสกัดเย็นได้เลยครับ เนื้อหัวไชเท้า 100 กรัมจะได้น้ำประมาณสักกี่ซีซีครับ ได้ถึง 71 ซีซีเลยครับ ลองชิมน้ำหัวไชเท้าสกัดเย็นล้วนๆสักนิดหนึ่งครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร รสชาติ เหมือนในตามตำรานะครับ รสชาติเผ็ดร้อนหวานนิดๆ ถ้าท่านทานอย่างนี้ได้ก็ทานเลยนะครับ แต่ค่อยๆจิบหรือว่าเอาน้ำแข็งมาเติมให้เย็นๆสักนิดนึง ผมว่าทานได้ไม่ยาก แต่สำหรับท่านที่ต้องการให้อร่อยมากกว่านี้ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ผมเตรียมแอปเปิลเขียวไว้ 2 ลูก เดี๋ยวผมลองสกัดน้ำแอปเปิลเขียวออกมาสัก 1 ลูกก่อนครับ ว่า รสชาติจะดีขึ้นไหม รสชาติชวนดื่มมากยิ่งขึ้นเลยครับ ผมว่าเท่านี้สำหรับผมเนี่ยผมดื่มได้แล้ว แต่ถ้าต้องการรสชาติให้ดีกว่านี้ ลองแอปเปิลเขียวอีกสักหนึ่งลูกครับ ผมว่า รสชาติเนี่ย ดีขึ้นกว่าผสมแอปเปิลลูกเดียวเยอะเลยนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยแอปเปิลลูกเดียวก็โอเคแล้วครับ เติมน้ำแข็งแล้วแช่ให้เย็นๆสักนิดหนึ่งนะครับ โอ้ดื่มได้ง่ายมากๆนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ อย่าดื่มในปริมาณที่เยอะเกินไป วันหนึ่งประมาณ 30-90 ซีซี ข้อ 2 คือดื่มแล้วถ้ามีอาการผิดปกติให้หยุดดื่มทันทีสำหรับคนที่เป็นไทรอยด์เนี่ยครับไม่แนะนำให้ดื่มนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องแยกกากนะครับใช้เครื่องปั่นก็ได้ครับปั่นแล้วก็บีบเอาแต่น้ำหรือว่าเครื่องปั่นไม่มีก็ลองใช้ครกเนี่ยตำแล้วก็บีบเอาแต่น้ำมาดื่มลองไปทำสูตรนี้ดื่มกันดูนะครับอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ